กล่องที่อยู่ในมือของผมนะครับ มีเพียง 3,993 กล่องในโลก fanboy MotoGP โดยเฉพาะใครเชียร์มาร์ค มาเกรส พลาดไม่ได้ เพราะว่าของมันต้องมี เป็นยังไงบ้างหมวกกันน็อกน่ารักไหมครับ อันนี้จะเป็นกล่องของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ Tissot T-Race Marc Marquez 2020 Limited Edition นะครับสำหรับ Marc Marquez ผมว่าคนที่ติดตาม MotoGP ไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะว่าได้แชมป์โลกมา 8 สมัยแล้วนะครับ ผมจำได้เลยว่าฉลองชัยครั้งที่ 8 นั่นคือที่สนามช้างเมื่อปีที่แล้วรายการ 2019 นะครับ ยังเหลืออีกหลายสนาม แต่ด้วยความที่คะแนนรวมๆกันเนี่ย ได้แชมป์โลกเรียบร้อยแล้ว ต่อให้แบบ อีกสนามที่เหลือเนี่ยไม่ขี่ละ พี่แกได้แชมป์โลกและฉลองที่สนามช้างแล้วด้วย ครั้งนั้นผมแบบ ปลื้มมากเพราะว่ามีโอกาสได้เข้าไปถ่ายนะ ตอนที่เขาฉลองแชมป์ตรงโพเดียมเลยนะครับ เป็นอะไรที่ขนลุกจริงๆ เบื้องต้นเมื่อกี้ให้ชมแล้วนะครับว่า unboxing ออกมาเจอหมวกกันน็อกเจอนาฬิกาอยู่ในหมวกกันน็อกอีกทีหนึ่งแต่ผมอยากจะให้ close up เข้ามาดูในส่วนของ packaging มากๆเลย ผมชอบนะผมว่า Tissot ออกแบบมาดีนะ อันนี้ชอบส่วนตัวเลย ถามว่าคืออะไร นี่ กล่องสวยนะครับ มีความเป็น Marc Marquez แล้วก็ดูเรียบๆนะครับ มีโลโก้สัญลักษณ์ของ Marc Marquez นะครับ ว้าวแรกที่ผมเปิดออกมาคืออะไรนะ พอเราเปิดฝาด้านบน ตึ้ง โอ้โห มันมีแบบฝาแบบเป็นสะพานเปิดเหมือนสะพานเข้าปราสาทนะครับ แล้วก็เวลาเราเปิดเข้ามาด้านใน ด้านในก็จะมี หนังสืออยู่2เล่มนะครับ เล่มแรกก็จะเป็นเหมือน คอลเลกชันของ Tissot นะครับ เนี่ยเปิดมาจะมีอะไรให้ชมมากมายเลยว่าเผื่ออยากจะซื้อรุ่นอื่นๆเรือนอื่นๆนะครับ อันนี้ขอข้ามแล้วกันเพราะว่าอยากจะให้โฟกัสที่อันนี้นะครับ แล้วก็หนังสือเล่มต่อมานะครับ นี่ตอนแรกผมนึกว่าเอ้ยนิยายหรือเปล่า เพราะ feel แรกที่เราเปิดกระดาษออกมาเนี่ย มีความเป็นกลิ่นเวลาเราเปิดนิยายอังกฤษมากๆเลยนะ เพราะว่ากระดาษมันใช่เลยจะเป็นกระดาษออกอารมณ์บอกบางๆเหลืองๆนะอารมณ์นิยายฮะนิยายฝรั่งจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะเล่มเล็กๆ ซึ่งอันนี้เหมือนจะเป็น อารมณ์นิยายแหละเนี่ย The Story of a Watch Company นะครับ เรื่องราวของบริษัทนาฬิกานะครับ เบื้องต้นเนี่ย Tissot เป็นบริษัทนาฬิกาเก่าแก่ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ซึ่งเกี่ยวอะไรกันกับ MotoGP หรือ Marc Marquez เนี่ย ถ้าเกิดเราดู MotoGP นะครับ ไม่ว่าจะไปดูที่สนาม หรือว่าดูทางถ่ายทอดสดนะครับ เราจะเห็นสัญลักษณ์เนี่ยยี่ห้อนี้นะครับ Tissot ติดอยู่แบบหลายจุดมากในสนามทุกสนามนะครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อย่างเดียว เขาเข้าไปจับเวลานะครับ ให้กับการแข่งขัน MotoGP ตั้งแต่ปี 2001 ยันถึงเนี่ยปีปัจจุบันคือ 2020 เลยนะครับ 20 ปีแล้ว ซึ่งเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ชี้เป็นชี้ตาย ใครจะแชมป์โลก ใครจะชนะ อยู่ที่การจับเวลาเลย ต้องมีความแม่นยำที่สูงมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยรอบ qualify หรือรอบการแข่งขันเนี่ยเขาไม่ได้คุยกันเป็นวินาทีนะครับ เขาคุยกันเป็นเสี้ยววิ นักแข่งที่ 1 ที่ 2 บางทีห่างกันอยู่แค่ gap แค่เสี้ยววิอะ <laughs> นึกภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาเนี่ยต้องมีความแม่นยำและละเอียดมากๆ Tissot ก็จะเป็นผู้เข้าไปจับเวลาในการแข่ง MotoGP นะครับ และด้านล่างก็จะเป็นเหมือนอารมณ์มีขนาดเท่ากับนามบัตรนะครับ ก็จะเป็นพวกใบรับประกัน แล้วก็เป็นชื่อรุ่นนะครับและความพิเศษของอะไรรู้ไหมอย่างที่ผมบอก รุ่นเนี่ยมีเพียงแค่ 3,993 เรือนในโลก เรือนเนี่ยเป็นเรือนที่ 310 เบอร์นี้จะมีแค่เบอร์เดียวในโลกนะครับ แม่เหมือนมอเตอร์ไซค์คันนี้ที่มี 500 คัน แล้วก็เป็นคันที่ 89 เป็น feel เดียวกัน นั่นคือของ limited ที่มีไว้ขิงได้เลย แล้วก็อีกเล่มหนึ่งนี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ก็เป็นคู่มือเล่มเล็กๆนะครับ อันนี้ก็สำหรับการ unboxing นะครับ ต่อมาเรามาดูที่หน้าเรือนนะครับ ตัวเรือนเนี่ยทำจากวัสดุ 316L Stainless นะครับ เคลือบด้วย PVD ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเรือนที่มีฟังก์ชันของตัว chronograph ในระบบของตัว Quartz ที่มีหน้าปัดอยู่ที่ 43 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งภายในเนี่ยถ้าเราดูที่หน้าปัดสีดำเนี่ยเขาจะเคลือบด้วยตัว Super Luminova นะครับ ช่วยให้เรามองเห็นชัดเจนมากขึ้นในที่มืดนะครับ แต่ตอนนี้สว่างมากเลยเพราะไฟมันอัดอยู่ข้างหน้า มาดูที่กระจกด้านหน้านะครับ กระจกด้านหน้าเนี่ยมองไม่เห็นเลยเพราะมันเป็นกระจกที่ใสมากนะครับ และเป็นกระจกที่ตัดแสงด้วย ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้จากมือผมเนี่ยเอื้อมไปเนี่ยฟุตหนึ่งผมจะเจอโคมไฟที่มันอันใหญ่มาก อัดเข้ามาในขณะที่ถ่ายคลิปนะครับ แต่สังเกตว่าเนี่ยนาฬิกาที่อยู่ห่างจากโคมไฟที่ใหญ่มากเนี่ยฟุตหนึ่งเรายังคงเห็นเข็มนะครับ เข็มนาฬิกาเห็นหน้าปัดอะชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหันให้เจอองศาแบบสู้แสงดีๆเลยนะครับ ว่ามันเป็นไง นี่ อันนี้องศาที่หันเข้ากับแสงเพื่อให้สะท้อนกับตัวหน้าปัดมากที่สุดนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นกระจกตัดแสงเนี่ยเรายังคงเห็นเข็มนาฬิกานะว่าตอนนี้กี่โมง รวมถึงตัวเลขอาราบิกด้านหลังนะครับ คือด้วยความว่าแสงอ่ะกับกระจกอ่ะมันยังไงมันต้องมีเงาสะท้อนนะครับ แต่อย่าบอกว่าไฟใหญ่ขนาดนี้ทำให้ยังเห็นเข็มนาฬิกาได้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ แต่เนี่ยหันหลบนิดนึงปึ๊บ ชัดเจนชัดเจนนะครับ แล้วมาดูที่สายหนังต่อนะครับ เหมือนจะเป็นสายหนังผสมสายยางนะครับ ผมชอบนะ คือโดยปกตินาฬิกาเนี่ย ความเรียบหรู คือถ้าเป็นสายหนังจะได้ความเรียบหรูมาก ตัวหนังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหนังสีดำแล้วก็ตัดได้สีแดงนะครับ ข้อเสียของสายหนังคือเวลาเราเปียกเหงื่อหรืออะไรพวกนี้มันจะมีกลิ่น แต่ Tissot รุ่นนี้นะครับ หันมาพลิกดูด้านใน ด้านในเป็นยางนะครับ ด้านนอกเป็นหนัง ด้านในเป็นยาง มันก็ทำให้เกิดคุณสมบัติทั้งเรียบหรู แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่บ่งบอกความเป็น limited ของนาฬิกาเรือนนี้คือ อยู่ด้านหลัง นี่ มี QR code บังโลโก้ MM93 นะครับ <laughs> ล้อเล่น ข้างหลังนี่ก็จะเขียน MM เบอร์ 93 ของ Marc Marquez นะครับ และด้านล่างเนี่ยจะเล็กนิดนึง ในส่วนนี้นะครับ จะมีเขียนว่าเรือนเนี่ยเป็นเรือนที่เท่าไหร่ของโลก ซึ่งเรือนเนี่ยเป็นเรือนที่ 310 ของโลกนะครับ ใน 3,993 สำหรับคนที่สนใจนาฬิกา Tissot T-Race Marc Marquez 2020 Limited Edition นะครับ ที่มีอยู่ไม่กี่เรือนในโลก และมีอยู่ไม่กี่เรือนในไทย สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ทาง Shopee นะครับช็อปออนไลน์ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับ รวมถึงพวกโค้ดส่วนลดสำหรับใช้ในการลดอะไม่ว่าจะเป็นเรือนนี้หรือคอลเลกชันอื่นๆนะครับ อยากบอกว่าโดยปกติเนี่ยคอลเลกชันตัวเนี้ยไม่ค่อยมีโค้ดส่วนลดนะครับ ใครหาอยู่ใช้คำว่าของมันต้องมีรีบจัดด่วนก่อนที่จะหมดนะครับ ซึ่งส่วนลดพิเศษเนี่ยจะมีถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2020 นี้เท่านั้นนะครับ ก็เข้าไปชมรายละเอียดแล้วกัน และรวมถึงตอนนี้ทาง Tissot ทำช็อป Virtual Store นะครับ เราสามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างๆกันนะครับ ด้านล่างนี่แหละ เข้าไปดูช็อปแบบนั่งอยู่บ้านได้เลยนะครับ ใส่เลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ยืนรีวิวมาสักพักหนึ่งได้ ไม่รู้หมดไปเท่าไหร่กับคำว่าของมันต้องมีนะครับแม่โดยเฉพาะเรือนนี้ซึ่งมันมีความเป็น limited นะครับ ผมก็ชอบอะไรที่มันเป็น limited แบบนี้แหละ มีหลายเรือนไม่ชอบ แต่ถ้ามีอยู่ไม่กี่เรือนเนี่ยแม่โดนใจโดยเฉพาะมีการสลักตัวเลขด้วยนะครับว่า มีกี่เรือนในโลก ใส่แล้วกระชับดีนะครับหล่อระเบิด <laughs> มันดูสปอร์ตดีนะ ตอนแรกเหมือนผมว่าตอนแรกอยู่นอกมือมันดูเรือนใหญ่นะครับ แต่พอใส่เข้าไปในมือผมว่าดูพอดีเลย ดูพอดีนะ แต่มันก็ใส่มาตรฐานไว้แล้วล่ะ 43 มิลนะครับ ไม่หนักไม่หนักเท่าไหร่ โอเค วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับ กับนาฬิกา Tissot และไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ